ผม Akangee จากเพจ Mahaheng ประกันภัยครับ ช่วงนี้ครับเห็นออกรถกันที่งานมอเตอร์โชว์เยอะครับ ก็เลยนำเรื่องของวันเกิดครับในการออกรถใหม่ครับ แล้วก็ออกตัวทุกครั้งนะครับว่าผมไม่ใช่หมอดูครับ ผมก็นำเรื่องราวครับเอามาแชร์ให้ท่านฟังกันครับ คลิปนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับผมสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะครับ ไม่แนะนำในการออกรถนะครับ ในวันอังคารแล้วก็วันศุกร์ครับ 2ต่อมาก็คือคนที่เกิดวันจันทร์ครับเขาจะไม่แนะนำให้ออกรถในวันพฤหัสครับ ส่วนวันอังคารครับเขาไม่แนะนำให้ออกรถกันในวันอาทิตย์ วันพุธครับไม่ว่าจะเป็นคนที่เกิดพุธกลางวันหรือพุธกลางคืนครับก็ไม่แนะนำให้ออกรถวันพุธในวันเดียวกันครับ คนที่เกิดวันพฤหัสครับเขาจะไม่แนะนำให้ออกรถกันในวันจันทร์ครับ ส่วนวันศุกร์ครับเขาจะไม่แนะนำให้ออกรถในวันเสาร์ครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ การติดประกันรถไว้ครับก็อุ่นใจครับ แล้วก็ขับรถอย่างปลอดภัยระมัดระวังแบบนี้ครับ ก็สบายใจในเรื่องของดวงของท่านได้ครับ อย่างไรครับสามารถติดต่อสอบถามได้ในเพจ Facebook Mahaheng ครับ โดยพิมพ์ Mahaheng เป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ตามด้วยประกันภัยเป็นภาษาไทยขอบคุณครับ